กลับมาพบผมต่อช่วงที่ สี่ ของเจาะลึกศึกเลือกตั้งผู้ว่าสกกทมกับ Toze Channel นะครับ ก็ผมเรียกตัวเองเป็นชื่อช่องไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ นะครับ จะมาแหมหันอย่างนู้นหันอย่างนี้ฉายานู้นใช้ไม่ต้องผมเรียกอย่างนี้เรียกง่ายๆไปเลย นะครับ โอเค ต่อไปที่เขตราชเทวีครับ ดันมาหน่อยนึงเป็นราชเทวี นะครับราชเทวีครับมีผู้สมัครทั้งหมดแปดคนด้วยกันเขตนี้ลุ้นกันมาแล้วก็มีแชมป์เก่าป้องกันแชมป์ด้วยนะครับหมายเลขหนึ่งครับเอกวินโชคประสบรวยครับหรือวินครับจากพรรคก้าวไกล หมายเลขสองครับอนุชาญกวางทอง นะครับ อ่าจาก พรรคพลังประชารัฐนะครับหรือว่าคุณอ้วนนะครับอดีตสสอ้วนจากพรรคพลังประชารัฐหมายเลขสามนะครับพาลิศ อ่าเจริญศิลป์นะครับผม หรือตูนนะครับจากพรรคไทยสร้างไทย นะครับที่น่าคล้ายๆฟิล์มรัฐภูมิ นะครับ อนุชาญกวางทองอดีตสสประชาธิปัตย์นะแต่ตอนนี้ลงจะลงสกลงสกเดียนลงพรรคพลังประชารัฐไม่งงนะไม่งงนะเพราะว่าเมื่อก่อนสกไม่มีพลังประชารัฐแน่ๆนะครับแล้วก็หมายเลขสี่ครับธนาวิทย์ฤทธิศรีนะครับอดีตสสเหมือนกันครับจากลงสมัครในนามพรรคกล้า นะครับหมายเลขห้าครับนายแพทย์ทัศนัยจินดาวณิชจากทีมอัศวินหมายเลขหกครับผุสดีวงศ์กำแหงแชมป์เก่าจากพรรคประชาธิปัตย์อายุแปดสิบสองครับตอนนี้ ภรรยาของคุณสุเทพวงศ์กำแหงผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับแล้วก็หมายเลขเจ็ดครับวัฒกรหลุนสิริจากรวมไทยยูไนเต็ดแล้วก็หมายเลขแปดครับทัดดาวหรือดาวครับตั้งวงเจริญจากพรรคเพื่อไทย นะครับอดีต สมาชิก คนจะลงสมัครในนามพรรคอนาคตใหม่ด้วยนะครับแต่สุดท้ายตอนนี้ย้ายข้างแล้วมาอยู่เพื่อไทย นะครับดวลกันมันแน่นอนนะครับคนรุ่นใหม่ก็ลงครับคนแก่คนเก่าๆก็ลงนะครับดูแล้วเกมพรรคเขตนี้สนุกแน่นอน แล้วก็ดุสิตครับดุสิตนี่มีผู้สมัครสิบคนแต่ผมเห็นตัวเต็งจริงๆตอนนี้เหลือแค่เจ็ดคนเท่านั้นคือเบอร์หนึ่งถึงห้าแล้วก็แปดแล้วก็เก้านะครับอ่ะมีใครมาดูกันเลยดีกว่าครับมีใครบ้างมาดูกันเลยดีกว่าเออหมายเลขหนึ่งครับธนพัฒน์ธนกิจอารักษ์หรือออฟนะครับผมจากพรรคพลังประชารัฐครับหมายเลขสองธัญชนนท์ ศรีอัสดาวุฒกุลนะครับหรือเหลียงจากพรรคก้าวไกลหมายเลขสามวินัยโภคทรัพย์คุณลุงวินัยจาก พรรคกล้านะครับแล้วก็หมายเลขสี่สอนรามภูมิชัยครับหรือแฟ้มจากทีมอัศวินหมายเลขห้าครับเจนรงค์ซาก้าไม่รู้เป็นอะไรกับบุกโยซาก้านะครับจากพรรคไทยสร้างไทยแล้วก็หมายเลขแปดครับศิริพงษ์ลิมปิชัยอดีตสกเขตดุสิตห้าสมัยนะครับจากพรรคเพื่อไทย คุณลุงพงษ์หรือบางทีเรียกพี่พงษ์ก็ได้แล้วก็หมายเลขเก้าครับจอร์จนายเทพศรีธัญรัตน์จากประชาธิปัตย์ครับส่วนเขตพญาไทครับเขตนี้ก็ลุ้นกันมันครับมีทั้งหมดเก้าคนแต่ว่าผมเห็นมีจริงๆจังๆเนี่ยตอนนี้ มีแค่แปดคนเท่านั้นหมายเลขหนึ่งครับเมธวินอังคทักวานิชอดีตพิธีกรรายการที่นี่ประเทศไทยนะครับพิธีกรภาคสนามของรายการที่นี่ประเทศไทย ลงในนามพรรคประชาธิปัตย์เมธวินอังคทะวานิช หรือวินนั่นเองครับแล้วก็หมายเลขสองครับร้อยตำรวจโทปฐมฤกษ์ทวีวิทย์จากทีมอัศวินหมายเลขสามนาทีสิริธรรมวัฒน์จากพรรคกล้าหมายเลขสี่กิติคุณชื่นแย้มจากพรรคไทยสร้างไทยหมายเลขหกณัฐวิทย์ดำรงศรีวงศ์หรือฟลุกนะครับจากพรรคพลังประชารัฐหมายเลขเจ็ดเฮียเล้าครับพีรพลกระดกวลัยครับแชมป์เก่าจากพรรค ก้าวไกลเมื่อก่อนลงเป็นแชมป์เก่าจากประชาธิปัตย์ตอนนี้ลงในนามพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็หมายเลขแปดกวีนันลำปางอดีตสกครับจากพรรคเพื่อไทยสกสมัยนู้น กวีนันลำปางนะครับแล้วก็หมายเลขเก้าลินดาคงตาลานันท์จากรวมไทยยูไนเต็ดครับเออลืมบอก ดุสิตเป็นของใครนะอดีตสกห้าสมัยก็แชมป์เก่าก็เป็นของคุณลุงพงศ์สิริพงษ์ลิปีชัยเขตนี้ก็เป็นของเฮียเล้าพีรพลกนกวลัยดูว่าจะป้องกันแชมป์ได้ทั้งคู่หรือไม่นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะ ผมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วลุ้นอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็บางซื่อครับมีผู้สมัครทั้งหมดหกคนครับถือว่าเป็นเขตที่ค่อนข้างจะแข็งนะตัวเต็งๆตัวแข็งๆลงเพียบเลยนะครับหมายเลขหนึ่งครับเอกเมฆกมลวรานนท์ นะครับจากพรรคพลังประชารัฐหมายเลขสองครับพรพิมลคงอุดมแชมป์เก่าครับจากประชาธิปัตย์เมื่อก่อนประชาธิปัตย์ไงแต่ตอนนี้ครับลงในนามพรรคไทยสร้างไทยครับพี่สาวของ บุษกรคงอุดมและก็เป็นลูกสาวของชัดตอปูนชัชวาลคงอุดมครับหมายเลขสามพัฒนาพรเก่งรุ่งเรืองชัยนะครับ ถ้าคุ้นๆจำได้เป็นเขาเป็นญาติกับทาง คุณสมพงษ์เก่งรุ่งเรืองชัยอดีตสก บางซื่อสองสมัยก่อนพรรคไทยรักไทย นะครับเพราะบางซื่อเมื่อก่อนมีสกสองคนมันมีบางซื่อหนึ่งกับบางซื่อสอง นะครับแล้วก็หมายเลขสี่คือเนิร์สพัฒนาพรเก่งรุ่งเรืองชัยลงในนามพรรคก้าวไกลครับหมายเลขสี่สิริพรเชี่ยวชาญอักษรหรือว่าน้องหมวยหรือหมวยเนี่ยครับลงในนามพรรค ไม่ใช่พรรคเป็นทีมอัศวิน หมายเลขห้าธนพรกนกกุลหรือบี บีบางซื่อพรรคเพื่อไทยครับแล้วก็หมายเลขหกเรวัตคงชาติหรือกระลอกพรรคประชาธิปัตย์ครับ มันครับบางซื่อลุ้นกันมันแน่จตุจักรมีทั้งหมดเจ็ดเบอร์เดี๋ยวผมพูดหกเบอร์แล้วกันนะหมายเลขหนึ่งครับดรอนันตชาติบัวสุวรรณครับหรือว่าออฟ แชมป์เก่าครับบางจตุจักรสองนะครับแค่สองเท่านั้นนะจตุจักรหนึ่งไม่มีฐานเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเหนื่อยหน่อยนะครับรอบนี้ นะครับมีฐานเสียงแค่แขวง จันเกษม แล้วก็อะไรครับจอมพลแล้วก็เสนานิคม ลาดยาวกับจตุจักรไม่มีนั่นจตุจักรหนึ่งเป็นของใครเมื่อก่อนประพลเนตรรังสี วิรวรรณธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ป่ะผมไม่เออเมื่อก่อนอยู่ ใช่ใช่ใช่ วิรวรรณธรรมชาติเคยเคยได้ด้วยนะเมื่อก่อน นะครับ แล้วก็เบอร์สองลบประชัยธาราทิต นะครับประยุนส่งแก้วนะครับเอ่ออนันตชาติประชาธิปัตย์ ลบประชัยธาราทิตเพื่อไทยประยุนส่งแก้วพรรคกล้าครับ คุณเออัธวิทย์สุวรรณภักดีเป็นผู้สนับสนุน แล้วก็หมายเลขสี่อภิวัฒน์ด่านศรีชาญชัยจากพรรคก้าวไกลครับ หมายเลขห้าปราโมทเพชรฤทธิ์จากพรรคพลังประชารัฐครับแล้วก็หมายเลขหกวิสารกองเงินจากพรรคไทยสร้างไทย นะครับก็จะรู้จักครับมีประมาณนี้ครับ แชมป์เก่าก็เป็นของอนันตชาติเดี๋ยวดูว่าจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่นะครับส่วนหลักสี่นะครับผมมีทั้งหมดเจ็ดเบอร์แต่ผมพูดแค่หกเบอร์พอนะ หมายเลขหนึ่งรังสรรค์กิยปัตย์หรือต้นนะครับจากพรรคกล้าคือเคยอยู่พรรคกล้าตอนนี้มาลงในนามพรรคพลังประชารัฐครับ เมื่อก่อนลงประชาธิปัตย์ด้วยแล้วก็สอบตกนะครับผมหมายเลขสองตะการสุรทวุฒิเมื่อก่อนลงนะพรรคไทยรักไทยสอบตกเหมือนกันครับแพ้กับ ทั้งคู่แพ้กับเรนุมาศอิสระภักดีอดีตผู้สมัคร สกสมัยนู้นแล้วได้มันเป็นนะอิสระเป็นพี่สาวของสุภมาศอิสระภักดีนะ อืมเรนุมาศกับสุภมาศ อิสระภักดีครับ แต่คราวนี้คราวนี้เรนุมาศไม่ลงแล้วสบายแล้ว หมายเลขสามธนทบชาตรีจากพรรคประชาธิปัตย์ครับป้อป้อหมายเลขสี่ศิระขาวนุ่นทีมอัศวินครับศิระเหมือนกันเป็นทีมงานของศิระเจนจาคะนะครับ อดีตสขศิระขาวนุ่น แล้วก็หมายเลขห้าเค้กครับเค้กเค้กที่กินเนี่ยลลิสาไตรรัตนจรัสพรนะครับจากพรรคก้าวไกล แล้วก็หมายเลขหกครับวิรัชชนวริพานิชจากพรรคไทยสร้างไทยครับก็ดูแล้วเขตนี้ลุ้นกัน มันเหมือนกันนะเพราะว่า เรนุมาศก็ไม่ได้ลงแล้วนะครับดูที่ว่าใครจะได้รับเลือกแชมป์ใหม่แน่นอนนะครับ หมายเลขอ๋อไม่ใช่ต่อไปครับดอนเมืองครับตอนนี้เหลือดอนเมืองเดียวนะครับเมื่อก่อนมีสองดอนเมืองดอนเมืองหนึ่งกับสองเป็นเป็นของเก่งการุณใช่ไหมแล้วก็กนกนุชใช่ไหม แล้ววันนี้ก็เป็นของเมียเก่งการุณก็คือบิมชนาชื่อชื่อเอ นะครับ แล้วก็เป็นอะไรนะพนาวุฒิเดชอะไรเงี้ย นะครับโอเค ก็ดวลกันครับมันแน่นอนรอบนี้มีหมายเลขหนึ่งครับวิริยากั่นปัญญา นะครับ จากกันเนี่ยน่าจะกันเนาะจากพรรคพลังประชารัฐนะครับหมายเลขสองกนกนุชกลิ่นสังหรือเมื่อก่อนกนกนุชนาคสุวรรณกนกนุชนาคสุวรรณภาสกอดีตสกหนุ่ยนะครับตอนนี้ลงในนามพรรคเพื่อไทยครับหมายเลขสามพนาวุฒิเดชอดีตสกครับจากพรรค เมื่อก่อนอยู่ ไทยรักไทยเพื่อไทยพลังประชาชนตอนนี้ลงในนามพรรคไทยสร้างไทยครับหมายเลขสี่ศิววงศ์วงศ์พิชยาหรือต้นนะครับจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็หมายเลขห้าครับไกรศักดิ์เสาเวียงหรือตุ้ยครับจากพรรค ก้าวไกลครับ ส่วนสายใหม่ครับหลักๆผมเห็นมีทั้งหมดเจ็ดมีทั้งหมดลงหมดแปดคนใช่ไหมแต่ผมเห็นห้าคนเองอ่ะอ่าเริ่มเลยนะครับหมายเลขหนึ่งครับ ไม่ใช่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสอง เฮียแจ็คจักรรัตน์กนกาใสพรรคเพื่อไทยหมายเลขสามณรงค์ศักดิ์วิชิตวรผล นะครับจากพรรคประชาธิปัตย์หมายเลขสี่ ดรเอรัติการแก้วเกิดมีจากพรรคไทยสร้างไทย นะครับแล้วก็หมายเลขหกณัฐการสิริจากพรรค ก้าวไกลแล้วก็หมายเลขเจ็ดยิ่งศักดิ์ระหว่างอานนท์จากพรรคพลังประชารัฐครับ ส่วนทางฝั่งของบางเขน นะครับก็มีผู้สมัครถึงเก้าคนด้วยกัน สายใหม่ก็มีดรสมชายกับดรเอรัติการแก้วเกิดมีแชมป์เก่า แต่ตอนนี้ดรเอมาป้องกันแชมป์คนเดียวเพราะว่ามันเหลือสายใหม่เดียว นะครับ บางเขนมีเก้าคนไง ก็หมายเลขหนึ่งครับธีรวุฒิเทพจุฬาลักษณ์จากพรรคก้าวไกลหมายเลขสองแพทย์หญิงน้ำฝนไพรทองจากพรรคพลังประชารัฐหมายเลขสามสายันจันทร์เหมือนเพิกจากพรรคเพื่อไทยแชมป์เก่านะครับมีฐานเสียงเฉพาะบางเขนหนึ่งคือแขวงอนุสาวรีย์แขวงท่าแรงไม่มีนะครับเมื่อก่อนเป็นของปานีเชื้อเกต นะครับ <coughs> ซึ่งผันตัวไปลงสสแล้วก็สอบตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หมายเลขสี่วิกรมธรรมวัฒนะธรรมวัฒนะยังอยู่นะตระกูลนี้ แล้วก็หมายเลขหกครับดรเบลครับสุชาดาเวสารัชตระกูลจากพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็หมายเลขแปดนฤศรแสงแก้วจากพรรคพลังประชารัฐ นะครับ ทีนี้มาดูฝั่งเขตลาดพร้าวกันบ้าง นะครับมีทั้งหมดเก้าคนด้วยกันนะผมพูดแค่หกเบอร์นะหมายเลขหนึ่งครับลุงตะวันธัญพัฒนานนท์จากพรรคพลังประชารัฐ หมายเลขสามครับสมพรอิทธิพลวกุลหรือหนุ่มครับจากพรรคเพื่อไทย หมายเลขสี่ครับธนิตศักดิ์ดารามั่นจากพรรคประชาธิปัตย์หมายเลขห้าสัญชัยสวนพรหมราชจากพรรคพลังประชารัฐหมายเลขหกนภักดิ์เพ็ญสุขจากพรรค นภักดิ์เพ็งสุขจากพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็หมายเลขเจ็ดครับขวัญนภาพายมนจากพรรคไทยสร้างไทยครับก็แชมป์เก่าเป็นของ กสิเดชชุติมาซึ่งตอนนี้เป็นสสไปแล้ว นะครับ แล้วก็ เขตต่อไปเป็นเขตอะไรออกวังทองหลาง เป็นกลุ่มบางกะปิโอ้โหอีกเยอะเลยนะช่วงนี้ต้องก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้าพบกับผมต่อกับ เจาะลึกศิลตั้งผู้ว่าของกกทมครับ